Model สาม มันเจ๋งมาก มันมีโหมดสัตว์เลี้ยง เวลาเรามีสัตว์เลี้ยงอยู่ในรถเนี่ย เราสามารถเปิดแอร์ไปให้สัตว์เลี้ยงได้เลย เราสามารถเปิดโหมดสัตว์เลี้ยงไว้ อันนี้ตอนนี้เปิดโหมดสัตว์เลี้ยงไว้นะครับผม สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงพ่อ
เอ้าเฮีย
สัตว์เลี้ยงพ่อมึงอย่างเงี้ย
นึกว่าสัตว์เลี้ยง
โอ้ยกูสามารถเจิมรถให้มึงสุดยอดเลยเนี่ยเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงวะ สัตว์เลี้ยงอย่างนี้เนี่ยเหรออัจฉริยะสุดๆเลยเอาไปกัน
สัตว์เลี้ยง ไป
กูเปิดพิธีเรียบร้อยแล้วไปกันเลย โอ้สุดยอดเลย <laughs> อ่ะ
แล้วเมียกูไปไหนเนี่ย
ขอบคุณมากเลยนะเสี่ยชูศรี
เออ
ทีเนี้ยอยากลองมานานแล้วว่าเนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ยมันร้อนแค่ไหนไอ้ตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกเท่าไหร่เนี่ย
ข้างหน้าฝั่งข้างนอกสามสิบสี่ตอนนี้
มันเอาอยู่ไหมสำหรับคนหัวล้าน นะ
เออไม่อยู่
เอาไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่
โอเค
แล้วยิ่งตัวสูงเนี่ย หัวจะติดเลยอ่ะ เตี้ยถ้าถ้าเกิดเป็นโมเดล Y มันจะสูงกว่านิดนึง
อืมโอ้โห สมกับ เสี่ยชูศรีมากเลยนะโดยเฉพาะ pet mode เมื่อกี้นั่งอยู่ใน pet mode เนี่ยมันเปิดแอร์ให้ยี่สิบสององศา
เออ มันแล้วแต่เราตั้ง เราตั้งไว้เท่าไหร่ก็ได้ตามนั้น
คือตั้งแต่มาเนี่ยนั่งแก๊ปเกือบทุกคันเป็น อี วี หมดเลย
อ๋อเหรอ
แล้วมันขับไม่เป็นไอ้ส้นตีนทั้งหลายมันใช้ one pedal ไม่เก่ง
อ่า
คลื่นเหียนกูนั่งนี่กูจะอ้วกตลอดเลยนะ
คือมันปล่อยแล้วมันยึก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 ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มันโอ้โหมันไร้ความปราณี คือคนที่จะใช้
อ่า
one pedal เนี่ยมึงต้องค่อยๆนะมึงรู้ใช่ไหมอย่างไอ้คันเนี้ย
ใช่ใช่
one pedal เนี่ยเบรกสนิทเลยไหมหรือว่ายังไหล
ถึงหยุดจุดหยุดนิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อถึงจุดหยุดนิ่งเลย
ใช่
นะ ไอ้นี่ไม่ได้ใช้ full self driving ใช่ไหมคือไม่ได้ซื้อใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ต้องซื้อ
เออดีแล้วอย่าไปใช้ขนาด Tesla Cybertruck แม่งยังชนล่าสุด
อ๋อ อันนั้นมันเวอร์แม่ง error อะไรไม่รู้
เออกูว่าในไทยเนี่ย manual นั่นแหละเสีย
ในในในไทยในไทย Full Self Driving ยังใช้ไม่ได้เลย
เหรอ
ที่เมืองนอกก็ยังใช้ได้เป็นบางรัฐ
เหรอแล้วตอนนี้ใช้ได้ถึงขั้นไหน lane keeping อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อ่า lane keeping มันมีอยู่แล้ว มันเป็นไอ้นี่อยู่แล้ว
อืม
ตอนนี้มันมันมี enhance
อือฮึ
enhance ก็คือเราเปิด adaptive cruise ไปกับ lane keeping เนี่ย แต่พอเราจะเปลี่ยนเลนเนี่ย เรากดเปลี่ยนเลนปุ๊บมันเปลี่ยนให้เอง กดไฟเลี้ยวเนี่ยมันเปลี่ยนเลย
แล้วถ้าไม่มีเลนเนี่ยมันเปลี่ยนให้ไหม
อ่าถ้าเกิดไม่มีเส้นถนนมันจะจับยากหน่อย
ไม่มีเส้น
ไม่เปลี่ยน
อืม
อ่าถ้าเกิดไม่มีเส้นถนนเนี่ยมันก็ไม่มันก็ไม่ active ให้ละเวลากด มันก็บอกว่าใช้งานไม่ได้
อืม โอ้ เยี่ยมเลย ขอบคุณครับ นี่ก็เป็น
ดูนะ
อธิบายมาดิ
Welcome seat อุ้ย เหยียบปุ๊บอ่า
หัวกู อืม
เอาเก้าอี้ลงได้นะคะเพราะว่าคุณฟุกอาจจะสูงกว่าเนย
ครับ นี่กูแสดงความบ้านนอกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
ไม่ไม่ไม่หมายความว่า
หัวมันสูง
คือคือผมกำลังหาจุดที่ปรับ
อ๋ออยู่ข้างข้าง
เบาะ อ๋อยังอยู่ด้านข้างเหรอไม่นึกนึกว่านึกว่าตรงนี้กำลังหาอยู่
ข้างข้าง อ๋อตรงนี้ก็ปรับได้
อ่ะเราปรับกูดิ
เบาะใช่ไหม
เออปรับเบาะ
มาขอลงมาหน่อยค่ะมันสูง
คือตอนนี้พยายามคิดว่ามันยังอยู่ที่ตัวเบาะอยู่หรือเปล่าอ๋อโอเคยังอยู่ที่เบาะอยู่
อยู่ที่เบาะก็มี เดี๋ยวนะ ที่นั่งอ่ะเย็น
Facelift
แล้วสอง
จัดไป
เนี่ยอันนี้เลื่อนได้
ปล่อยลมมาที่เบาะ
นี่ไงปล่อยละ
โอเค
แล้วมีลมเย็นมา
แอร์นี่ก็คือใช้วิธีลากอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่
ไอ้ตรงนี้เป็น wireless charge หรือเปล่า
ใช่ครับ
เลี้ยวขวาได้อยู่บนซอยนวมินทร์หนึ่งร้อยหนึ่ง
แต่ตอนนี้ก็นั่งอยู่กับเพื่อนเก่าสมัย Helinoid นะ ชูศรี หรือว่าโจ ทีมเวิร์กช็อป ซึ่งเพิ่งถอย Tesla Model สาม รุ่นอะไรนะ All Wheel Drive ใช่ไหม
ลองเลย ลองแรง
Long Range ระยะทางที่เคลมไว้คือเท่าไหร่
อ่าหกร้อยหกร้อยยี่สิบ ประมาณ
มาตรฐานอะไร
อ่า ดับเบิลยู แอล ที พี
โอเค
แต่ถ้าเกิด อี เอ พี จริงๆก็ประมาณห้าร้อย
ก็ยังดี เพราะถ้าเป็น เอ็น อี ดี ซี หรือว่า
โอ้นะ
not even fucking damn close เนี่ย
อืม
มันก็จะลดลงอีกประมาณสัก สองร้อย กิโลราวๆนั้น
ใช่ใช่
นะ ก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมได้นั่ง Tesla โดยเฉพาะรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ย นะ ผมรู้สึกว่ามัน มินิมอลดีมาก นะแล้วก็มีความเนียบ ในหลายอย่างนะโดยเฉพาะเรื่องของ วัสดุ ซึ่งผมเคยได้ยินมาว่ามีคนบ่นว่า Tesla งานประกอบไม่เนียนนะ แต่ผมคิดว่าถ้าไม่ได้สายตาแบบจ้องจับผิดมากเกินไปเนี่ย มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะ อย่างเสี่ยชูศรีเนี่ยได้เห็นอะไรที่มันผิดปกติหรือยัง
ยังยัง
เกี่ยวกับเรื่องของงานประกอบ
ยังยังไม่เจอ
เออ แล้วตอนเนี้ยสิ่งที่ผมเพิ่งรู้เกี่ยวกับ Tesla เนี่ย คือเพิ่งรู้ว่ามันต้องใช้ one pedal เท่านั้นน่ะ
นี่ one pedal อย่างเดียว
แต่มันเพิ่งเป็นใช่ไหม
จะอ่าเฉพาะตัวตัว facelift มาเนี่ย
เฉพาะ facelift
ใช่
แสดงว่าโมเดลสามก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ยังเลือกได้อยู่
ไม่ได้ ยังเลือกได้ใช่
แล้วเราถอยกลับไปได้ไหม
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการฝึกให้คุ้นเคย
เอ่อ ต้องต้องบอกว่าไอตัวฮาร์ดแวร์
กับตรงนี้
สามจุดศูนย์
เออ
เลือกได้แต่ว่าฮาร์ดแวร์ สี่จุดศูนย์ เนี่ยไม่ได้แล้ว
นี่ไม่ใช่การรีวิว เป็นการที่มาพบเพื่อน นะ แล้วเผอิญเพิ่งรู้ว่ามันซื้อรถใหม่ ใหม่แค่ไหนแหกตาดูตรงนี้ Solar Guard ห้ามเลื่อนกระจกขึ้นลง เจ็ด วัน แสดงว่ามึงเพิ่งซื้อมาไม่กี่วันนี่เองเหรอ
ยังไม่ถึงเจ็ดวัน
เหรอ
ใช่
ถือว่าเป็น
ประเดิมประเดิม
เอ่อเพราะอะไรเสี่ยชูศรีถึงตัดสินใจซื้อ Tesla Model สามอ่ะ
ชอบชอบมากชอบอย่างเดียวเลยไม่มีไม่มีถามว่ามีความจำเป็นต้องใช้รถไหมไม่มีความจำเป็นเพราะว่า ปกติไปทำงานอยู่ใกล้ๆบ้านไม่ได้ไม่ต้องขับรถยนต์
แล้วขับอะไรอ่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้จักรยานก็ได้
อ๋อ
แต่ว่า ซื้อด้วยความชอบชอบ tesla อย่างเดียวเลย
แล้วมีอะไรที่รู้สึกว่าเหนือความคาดหมายไหมหลังจากซื้อมาคือตอนแรกไม่คิดแต่ว่าได้เกินกว่าที่คิดเนี่ย
อ่า
Pet Mode ใช่ไหมที่เปิดมาแล้วเจอตัวเควียอะไรเมื่อกี้นะ
การใช่เพชรโหมดเจอเปิดเปิดเจอหมาในในรถเมื่อกี้ ไม่ใช่หรอกถ้าถ้าเกิดเอาเอาเอาจริงๆตามเหนือความคาดหมายเนี่ย
เออ
มันขับง่ายกว่าที่คิด
มันง่ายกว่ายังไงอธิบายมาดิ
คือตอนแรกยังขับก็คิดว่าการการควบคุมไอ้ one pedal เนี่ย
เออ
อาจจะขับยาก
อืม
ปล่อยคันเร่งแล้วรถจะกระตุกไหม
เออ
ซึ่งในจริง ๆ แล้วขับรถไม่ถึง ขับสักไม่เกิน ยี่สิบ กิโลก็สามารถ จับทางได้แล้วก็ ปล่อยคันเร่งรถแบบไม่ได้กระตุกจนเวียนหัว อันเนี้ย ตอนนี้ขับไปเนี่ยเห็นไหม
ไอไอก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่เคยใช้ one pedal มาก่อนใช่ไหมก็คือเพิ่งมาเคยใช้แต่ก็สามารถปรับตัวได้ประมาณยี่สิบกิโล
ไม่เคยไม่เคย ใช่ใช่ ใช่ไม่เกินเนี้ยขับครั้งแรกเพียงแต่เรารู้เราต้อง เราต้องรู้มันก่อนว่าไอ้ one pedal เนี่ย มันทำงานยังไง
อืม อืม
แล้วเราก็ ตั้งใจรับมันว่า เอ้ย มันเป็นแบบนี้นะ
อืม
ก็ปรับตัวก็แค่นั้นเอง แต่คนส่วนใหญ่ที่พูดปรับตัวไม่ได้คือแบบไม่ไม่ค่อยยอมรับมากกว่า ว่ามัน เป็นอย่างนี้นะ
แต่เท่าที่เจอมานะคนจำนวนไม่น้อยที่ใช้ อี วี เนี่ยส่วนใหญ่หันมาใช้ One Pedal นะ เออจากที่ไม่เคยใช้แล้วก็ติดใจนะ
ใช่ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครใช้แล้วใช้คุ้มแล้วจะติดใจบอกว่า
เออติดใจ
คือมันไม่ต้องโยกเท้าไปมา
อืม
เบรกแทบไม่ต้องใช้เลย
ซึ่งใน Tesla เนี่ยจะต้องใช้เท้าเราอย่างเดียวในการปรับใช่ไหมคือจะไม่มีให้เลือก
ใช่ ไม่มีไม่มี
ว่าหนึ่งสองสามสี่อธิบายมาซิเวลาเลี้ยวทำยังไง
ชอบมาก เลี้ยวซ้ายกดปุ่มนี้
อ๋อเลี้ยวซ้ายกดปุ่มนี้
เลี้ยวขวากดปุ่มนี้
อ๋อกดเอา
ใช่ ถ้าเกิดกดกดซ้ายบางทีก็ปิด แต่ว่าอันนี้มันมันจะมีฟังก์ชันที่ว่า พอเรากดเลี้ยวเลี้ยวซ้าย
เออ
พอเราเปลี่ยนเลนเป็นเลนซ้ายปุ๊บเนี่ย ไฟเลี้ยวมันจะปิด มันจะดับให้
อ่า
แต่ว่ามีปัญหาอันนี้นิดเดียวจริง ๆ ถ้าเกิดถามว่ามันเป็นปัญหาไหมก็ อาจจะไม่เชิงแต่ว่าใช้งานลำบากจริง
อืม
คือไฟสูง ช่วงที่เราจะ stop ไฟสูงเนี่ยด้วยด้วยมือเราอยู่อย่างนี้
เออ
ปุ่มมันอยู่ข้างในมันเวลานี้ เพราะปกติเรา
อ๋อ
เราไฟสูงเนี่ยเราดึงที่นิ้ว แต่เนี่ยปุ่มมันจะต้อง
อืม ต้องเอานิ้วจิกเข้าไปนิดหน่อย
ใช่ มันเลยทำให้แบบ การใช้งานตรงเนี้ยไม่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 ค่อยดีเท่าไหร่
แล้วมันมีไม่ไม่มีระบบไฟสูงออโต้เหรอ
มีแต่ว่าเวลาเราจะ stop ไฟว่า เอ้ย
อ๋อ
คุณอย่าเดินมานะ
อ่าตกไฟอืมอืมอืม
อ่าใช่ เวลาเราตบไฟสูงอ่ะ มันจะต้องเอื้อมนิ้วเข้ามา ทำให้เราจะพะวงกับตรงนี้นิดนึง
อืม
แต่พอใช้ไปสักระยะระยะหนึ่งก็
เดี๋ยวก็ชิน
ใช่ใช่มันมันจะชิน
นะ
ซึ่งที่คนว่ากันบ่อยๆมีปัญหาน่ะ
ในสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเพื่อ
อืม
เพราะว่าพวงมาลัยรุ่นเก่า
ใช้ทางไต่ระดับไปยัง
ตัวล็อตแรกที่ออกมาเนี่ยพวงมาลัยจะเป็นตัวเก่า
สุวรรณภูมิ
จะเจอปัญหาปุ่มกดไม่ติด
เออ
แล้วก็กดวืด แต่ล็อตใหม่เขาเปลี่ยนพวงมาลัยมาเนี่ย ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอปัญหาแล้ว อย่างเงี้ยไปได้เลย
แล้วพวงมาลัยเนี่ยเปลี่ยนเป็นแบบยกได้ไหม
ยกได้เปลี่ยนได้
เออแล้วจะจะเปลี่ยนไหมเป็นยก
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนไม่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 ชอบ
ทำไมไม่เปลี่ยน
มันมัน
อืม
ตอนนี้เลี้ยวซ้ายเพื่อใช้ทางไต่ระดับไปยัง
ตัดไปแล้วตรงนี้มันจะกว้าง
อ๋อ
อันนี้พอเราเปิดไฟเลี้ยว
สุวรรณ
เออ
มีกล้องแสดงไฟเลี้ยวมา
เออ
พอเราเลี้ยวเสร็จปุ๊บ มันดับ ถ้าเกิดไอเลี้ยวแล้วดับเนี่ยรถปกติธรรมดาก็เป็น แต่ว่าเปลี่ยนเลนแล้วดับนี่ อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลนนะ
เออ
เราเปลี่ยนมาเลนขวานะ
เออ
พอรถมัน detect ได้ว่าเราเปลี่ยนเลนแล้วมันดับเลยเห็นป่ะ
แค่ detect โดยที่ยังไม่ทันต้องหมุนพวงมาลัยคืน
ถูกต้องก็คือเนี่ย
แล้วแม่นไหมเท่าที่ดูเนี่ยเหรอ
แม่นมาก แม่นทุกครั้ง ถ้าเกิดเราเปลี่ยนก่อนเราเราเราเปิดไฟเลี้ยวก่อนที่เราจะเปลี่ยนเลนเนี่ย พอเราเปลี่ยนเข้าเลนได้ปุ๊บมันดับเลยเห็นป่ะ
เออ
มันจับเจอเส้นว่าเราเปลี่ยนเลนมาแล้วมันดับ
เออแล้วก็ไอ้เรื่องเนี้ยเรดาร์ทั้งหลายเนี่ยรุ่นนี้ไม่มีเรดาร์แต่ว่าใช้กล้อง
ไม่มีเรดาร์กล้องอย่างเดียว
ถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ภาพที่แสดงออกมาเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นเอ
ในสองร้อยเมตรใช้ทางต่างระดับทางขวาไปยัง
ไอเหรอ
ใช่
ถนนพระราม
ประสานกับกล้องเนี่ยเหรอ
เป็นเอไอ
เก้าเอกมัย
ใช่ใช้กล้องไปประมวลผล
แล้วก็มีกล้องตรงนี้ด้วยแต่ยังไม่ได้ลองใช่ไหม
ใช่
เรื่อง map มันเป็นยังไงมันไม่ใช่
อ่า
Google นี่หว่า
แมใช่ มันมันมันเอาของตัวมันมาครอบทับ
อธิบายมา
Google อยู่อีกทีหนึ่ง
เออ
ใช่ อันเนี้ยมันจะบอกว่าจุดหมายที่เราจะไปเนี่ยที่โรงแรมเนี่ย
เออ
จะระยะทาง สิบเก้า กิโลเมตร จะใช้เวลาประมาณ สามสิบสี่ นาที แบตเตอรี่ที่เรามีตอนนี้ เจ็ดสิบ เนี่ย มันจะเหลือประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์
แล้วแม่นไหม
แม่นมาก
แล้วแบตเตอรี่เนี่ยมันเคยใช้ได้ต่ำสุดเท่าไหร่เคยลองหรือยังตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย
อ่ายังยังไม่เคยลองแต่ว่า
ไอ้ที่ต่ำสุดที่เคยลองคือเหลือประมาณเท่าไหร่
แต่ว่า อู้เหลือตั้งห้าสิบสี่สิบป่ะสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะปกตินั้นเราก็เสียบชาร์จที่บ้าน
อ๋อยังยังไม่เคยลองต่ำ อืมแล้วตามคู่มือทั่วไปแล้วเนี่ยมันใช้ได้ต่ำสุดเท่าไหร่
เคยมีคนศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังวิ่งได้อยู่
อืม
ก็คือมันจะมี buffer อยู่ประมาณสองถึงสามเปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่อันตรายมากแล้วถึงแม้จะมี buffer
ใช่ ใช่
ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
ถูกต้อง แต่ว่าถามว่าถึงศูนย์แล้วยังวิ่งได้ไหมยังวิ่งได้
อืม
แต่ว่าก็ไม่ไม่มีไม่มีใครทำนอกจากมันฉุกเฉินจริง ๆแต่ว่าปัญหาที่ไอเรื่องดีของ
ได้
Tesla ก็คือเหลือหนึ่งเหลือสองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์ก็คือสองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์ที่วิ่งวิ่งได้จริง
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่น บี วาย ดี อะไรพวกเนี้ย
ไม่จริง
บางทีเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แม่งวูบ
อ่าใช่ ตรงนี้จะเกี่ยวกับไออ่า
ใช่ไหม
บี เอ็ม เอส
บี เอ็ม เอสใช่
อ่าบี เอ็ม เอส แล้วก็เรื่องของซอฟต์แวร์ที่แสดงผลด้วยว่าเป็นยังไงอะนะเห็นมีไฟแดงขึ้นมาตรงนี้เป็นพักๆคือการเตือนใช่ไหม
ใช่ อันนั้นคือ Blind Spot
อ๋อเตือน blind spot
ใช่
เออหลายยี่ห้อเนี่ย blind spot จะเตือนที่ตัวกระจกนะ
ใช่ใช่
แต่อันนี้มันล่อข้างในเลย
ใช่
โคตรมินิมอลเลย
ใช่
อืมดีเรื่องความนุ่มนวลก็โอเคนะ
ก็ในระดับแต่ว่ามันคือมันเป็นซีดานอ่ะ
เออโอเคใช้ได้
ถามว่าจะไปเทียบกับพวกแคมรี่อะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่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 น่าจะได้
ตอนนี้ใช้ทางต่าง
อืม แต่เมื่อกี้จากที่ลองนั่งหลังเนี่ยถือว่าเยี่ยมยอดนะเยี่ยมยอดกว่าที่คิดไอตอนแรกคิดว่าจะกระด้าง
กระทรวง
กระด้างกว่านี้อ่า
เลยแบบเออจะจะมากกว่านั้นอันนี้ถือว่า
ในสองร้อยเมตรใช้ทางต่างระดับทางขวาไปยัง
โอเคอ่ะ เออ
รามอินทราขาลง
ถ้าเทียบกับอีวีหลายๆรุ่นที่ลองนั่งมา
ตอนนี้ใช้ทางต่างระดับทางขวาไปยัง
แล้วก็ส่วนสำคัญคือตัวเพดานที่ว่าเป็นกระจกเนี่ยนะ
ร้อนไหมอุ่น
มันถ้าเอามือไปจับเนี่ยร้อนแน่นอนร้อนจีแต่ถ้าไม่ได้จับจากโคนหัวล้านเนี่ยนะถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ทนได้บ่ายโมงห้านาที
ๆอืม
แล้วก็แดดลงจัดๆเลยไอ้ข้างบนเนี่ยติดฟิล์มด้วยใช่ไหม
ติดติด
ฟิล์มกี่เปอร์เซ็นต์
อ่าตัวนี้แปดสิบถ้าเกิดนับไปนะแปดสิบมันเป็นอ่าซีนิกไออาร์นะเป็นตัวตัวตัวท็อปหน่อยหนึ่ง
อืม คือไอ้ตอนเนี้ยไอ้ข้างหลังกับข้างหน้าเนี่ยติดฟิล์มไม่เหมือนกันถูกไหม
ข้างในข้างในติดเท่ากันแต่ด้านนอกเนี่ยไอตรงนี้เนี่ย
เออ
ด้านคนนั่งเนี่ยไม่มีติดไอ้นี่อยู่ ไอติดเขาเรียกฟิล์มอะไรอ่ะฟิล์มกันสะเก็ดหินอ่ะอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อติดข้างนอกด้วย
ติดข้างนอกอีกชั้นหนึ่งใช่เหมือนด้านเหมือนด้านหน้าอันหน้าก็ติดชั้นหนึ่ง
อืม เพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าไอ้ข้างหลังจะร้อนกว่า
ร้อนกว่า
เออร้อนกว่าเมื่อเทียบกับข้างหน้านะ
อืม
เสี่ยชูศรีอยากจะฝากอะไรถึงคนที่อยากจะซื้อ tesla แล้วยังลังเลอยู่หรือเปล่านะ เชิญเต็มที่เลยเสี่ย
ถ้า ถ้าถ้าอยากได้ tesla ซื้อได้เลยไม่ผิดหวัง
อืม
ไม่มีอะไรที่ซื้อมาแล้วโอ้โหไม่เป็นอย่างที่คิด แต่ถ้าเกิด กังวลเรื่อง ค่าใช้จ่าย
อืม
ในอนาคตค่าประกันอันนี้ต้องยอมรับมันก่อนว่าค่าประกันแพงกว่ายี่ห้ออื่น
ประกันนี่ห้าหมื่นใช่ไหม
ประมาณสี่หมื่นสี่หมื่นกว่าบาทถึงห้าหมื่น
เริ่มต้น สี่หมื่นกว่านี่คือชั้นหนึ่งหรือว่าอะไร
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เอาชั้นต่ำสุดได้ไหมชั้นไพร่สุด
ชั้นไพ่สุดก็ประมาณหมื่นหนึ่ง
ประมาณเท่าไหร่ ชั้นไพร่สุดหมื่นหนึ่งนี่คุ้มครองประมาณไหน
อ่าทุนห้าแสน
ทุนห้าแสน
ทุนห้าแสนเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดรถเราชนแบบต้องขายซากเนี่ยคืนทุนเราแค่ห้าแสนบาทนะ
ห้าแสนนี้น่าจะซื้อแบตเตอรี่ได้ประมาณครึ่งหนึ่งอยู่อันนี้ถ้าเราคิดในกรณีที่เลวร้าย worst case นะ
ใช่ ใช่กรณีอันนี้กรณีเลวร้ายคือเราเราผิด
เออ
เราขับไปชนเขาเนี่ยปุ้ม แต่ว่าคุ้มครองรถเราเนี่ยแค่ห้าแสนแต่ว่าของของคู่กรณีก็คุ้มครองปกติเหมือนประกันชั้นหนึ่งทั่วไป
อืม แล้วไม่ทำเลยได้ไหม
ไม่ทำเลยก็ได้แต่ว่า ใช่เหรอมันจะอยู่ได้ไหมอ่ะ
<laughs> อยู่ได
มัน้มันมันก็มีได้ถ้าเกิดใช้รถน้อยนะ
<laughs> วัดดวง
เพราะ ใช่ใช่เพราะว่าก็คิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดเราโดนชน ถ้าเราโดนชนเราเป็นฝ่ายถูกเนี่ยก็ไม่ไม่เท่าไหร่ที่เราเป็นฝ่ายผิดเนี่ย นั่นแหละ
คือถ้าเราจะไม่ทำเลยเนี่ยเราต้องคิดว่าไอ้คนที่เราไปชนมันมีประกันชั้นหนึ่ง
อืม
แล้วเราจะสบายใจ
อ่า
แล้วถ้าเกิดมันไม่มีขึ้นมาตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมันละ ก็คือถ้าถ้าเกิดรับในเรื่องของ ประกัน
อืม
ได้นะ ซื้อได้เลย เรื่องศูนย์บริการไม่น่าห่วงเพราะว่าคือศูนย์บริการเนี่ย ถ้าเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับตัวรถ อยู่ๆรถขับไม่ได้รถวิ่งไม่ได้เนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรคุณอยู่เชียงใหม่อยู่สุไหงโกลก เขาส่งรถสไลด์ไปให้คุณ แล้วถ้าเกิดคุณอยากได้รถสำรองเขาส่งรถสำรองไปกับรถสไลด์ให้คุณเลย ซ่อมเสร็จเขาส่งสไลด์กลับมาให้คุณ
ไออยากได้รถสำรองเลยมันมันอยู่ในประกันหรือว่ายังไง
อ่ากรณีอยู่ใน warranty ของของตัวรถเนี่ย
นานเท่าไหร่วารันตีนะ
แปดปี
อืม
แปดปีเนี่ยถ้าเกิดเกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับอุบัติเหตุนะ
เออ
เกี่ยวกับตัวรถอยู่ๆซอฟต์แวร์มีปัญหาเกียร์เข้าไม่ได้
อืม
รถขับไม่ได้อะพูดง่ายๆเขาส่งรถสไลด์ไปให้คุณถึงถึงหน้าบ้านพร้อมกับรถสำรอง
อืม ลืมถามอีกอย่างนึงเลยนะไอ้เรื่องการเข้าเกียร์นี่ยังไงตกลง
อ่าใช้สไลด์ตรงนี้แล้วก็มีปุ่มกดอยู่ตรงนี้
ปุ่มฉุกเฉินอะไรอยู่ข้างบนเนี่ยเนาะ
ใช่ แต่ว่าแต่ต้องจอดแล้วถึงจะเห็นแต่ว่าซึ่งไม่ถามว่ามีปัญหาไม่มีเพราะว่าโดย
โอเค
เราขับรถโดยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ค่อยได้เข้าเกียร์อยู่แล้วก็เข้าทีเดียวเราก็วิ่งไปตลอด
แล้วก็มันฉลาดมากคือมันรู้ว่าเราจะต้องถอยถูกไหมถ้าเราเอาหัวเข้าเงี้ยมันจะคำนวณจากว่าข้างหน้ามีอะไร
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ มีใช่พอเราขึ้นรถเหยียบเบรกใส่คาด
เออ
belt ปุ๊บมันก็จะ เสนอมาให้เลยว่าเฮ้ยคุณต้องถอยนะเพราะว่าข้างหน้าคุณมีอะไรฝังอยู่
เพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเราจอดในโรงรถที่บ้านเนี่ยมันยิ่งรู้เลยมันเหมือนมันจำว่าเฮ้ย
ใช่
ยังไงมึงต้องถอยอยู่แล้ว
ใช่
อืมแต่ถ้าเราอยากจะทะลึ่งสวนก็ได้ถูกไหม
ก็ได้แล้วก็เปลี่ยนได้
อืมโอเคโอเคเข้าใจแล้วก็ประมาณนี้นะสำหรับคำแนะนำของเสี่ยชูศรีใครสนใจก็ติดต่อที่เสี่ยชูศรีนะศูนย์บริการอิเล็กโทรลักซ์
อืม อืม
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวคุยอะไรเลย
เออ
กับ tesla
ใช่
วันนี้ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะสำหรับเพื่อนเฮลินอยสมัยเก่าๆนะที่อุตส่าห์มารับ พาไปแดกข้าวแล้วก็ได้มาเจิม pet mode ซึ่งถือว่า เป็นกาลกินีอย่างยิ่งนะเป็นสิ่งที่ผิดเพี้ยนจากธรรมเนียมของสังคมคือเปิดมาเนี่ยเจอเดรัจฉานอยู่ในรถ โดยการใช้ pet mode ก็ถือว่าเป็นการเจิมให้หมาตัวอื่นของเสี่ยชูศรีแล้วที่เหลือก็ลองให้มันมันนั่งเองแล้วกันนะมันก็คงชอบอ่ะอุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศาแล้วขึ้นหน้าจอด้วยว่าขณะนี้ใช้ pet mode อยู่รอเจ้าของอยู่อะไรประมาณนั้น โอเคนะ เจอกันเมื่อชาติไม่ต้องการนะ จบ
แดกซะ